พาณิชย์จับคู่โรงงานปุ๋ยเกษตรซื้อตรงไม่ผ่านคนกลาง นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ากรมร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมส่งเสริมการเกษตรและโรงงานผู้ผลิตผู้นำเข้าปุ๋ย4สมาคมได้แก่สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทยสมาคมคนไทยธุรกิจเกษตรและสมาคมธุรกิจปุ๋ยอินทรีย์และชีวภาพไทยจัดทำโครงการจับคู่ปุ๋ยซื้อตรงถูกเงินถูกใจโดยส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกรจับคู่โรงงานผู้ผลิตผู้นำเข้าปุ๋ยเพื่อสั่งซื้อปุ๋ยกันโดยตรงจากโรงงานและนำไปกระจายสู่เกษตรกรในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะการจับคู่ซื้อขายปุ๋ยกันโดยตรงจะช่วยลดช่วงการค้าลงและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายถึง 40-50 บาทต่อกระสอบหรืออาจจะมากกว่าขึ้นอยู่กับสูตรและก็ยี่ห้อขณะเดียวกันโรงงานก็สามารถผลิตหรือว่านำเข้าปุ๋ยมาจำหน่ายได้โดยนำร่องส่งมอบปุ๋ย60 ตันหรือ 1,200 กระสอบเป็นปุ๋ยยูเรียสูตร 46-00 จำนวน 30 ตันและปุ๋ยสูตร 16-20-0 จำนวน 30 ตันให้กับสหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยวจำกัดแล้วหลังจากนี้ค่ะกรมจะจัดกิจกรรมพบปะระหว่างโรงงานกับสถาบันเกษตรกรในแต่ละภูมิภาคเพื่อให้เกษตรกรได้รับรู้รับทราบถึงช่องทางการสั่งซื้อปุ๋ยโดยตรงจากโรงงานมากขึ้นด้านนายกองเอกเปล่งศักดิ์ประกาศเภสัชนายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยกล่าวว่าในปีนี้มั่นใจว่าปุ๋ยจะไม่ขาดแคลนเนื่องจากกรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์ปุ๋ยร่วมกับสมาคมอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเร่งรัดในการนำเข้าปุ๋ยมาจำหน่ายอย่างเพียงพอส่วนราคาปุ๋ยปีนี้จะลดลงอย่างแน่นอนค่ะ